สวัสดีครับวัยรุ่นครับพบกับน้าหนวดอีกแล้วนะครับกับวันนี้เราจะมาพบกันกับคลิป รีวิวหลังการใช้งานนะครับใครที่ติดตามน้าหนวดอยู่นะครับเจ้าตัวนี้นะครับล่าสุดที่น้าหนวดทำไปนะครับทำคลิปไปตัวนี้คือ อาบูกาเซีย Pro Max สี่ นะครับล่าสุดคลิปที่ลงไปนะครับเป็นคลิปโมเต็มฉบับน้าหนวดนะครับสไตล์น้าหนวดนั่นเองนะครับอ่าเดี๋ยวไล่เรียงนิดนึงว่าคลิปโมเต็มรอบที่แล้วทำอะไรไปบ้างก็จะมี spool ตื้นนะครับแล้วก็ลูกปืนอีกสามเม็ดนะครับก็จะมีตรงฝาปรับคอน spool ตัวนี้นะครับแล้วก็ที่ตัวแกน spool แล้วก็ด้านฝาปรับหน่วงแม่เหล็กนะครับอ่ะนั่นก็เป็นคลิปรีวิวสำหรับการโมเต็มนะครับอาบูกาเซีย Pro Max สี่ แต่วันนี้นะครับมาทำคลิป รีวิวหลังการใช้งานนะครับหลังจากที่โมไปแล้วเนี่ยแล้วก็นำไปใช้งานมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวจะมาอธิบายข้อดีข้อเสียแต่ว่าต้องบอกก่อนนะมันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ เป็นทัศนคติส่วนตัวเท่านั้นเองนะครับอย่าไปดราม่านะครับว่าแบบนั้นแบบนี้ดีนะครับเพราะว่าจริตการตกปลาของแต่ละคนนะครับแต่ละบุคคลนะครับอุปกรณ์และอื่นๆไม่เหมือนกันนะครับความต้องการและความชอบไม่เหมือนกันนั่นเองนะอันนี้เป็นรีวิวของน้าหนวดนะครับหลังการใช้งานเพื่อการประกอบการตัดสินใจสำหรับนานา เอฟ ซี ที่มีไอเดียใกล้เคียงกันกับน้าหนวดที่ต้องการจะแต่งนั่นเองนะครับ ชมคลิปนี้นะครับข้อดีข้อเสียบอกหมดนะอ่ะมาเลยนะครับก็จะบอกว่านะครับข้อดีเลยนะไล่ไปเลยข้อดีคลิปนี้อาจจะไม่ยาวมากเพราะว่าสรุปออกมาแล้วเนี่ยมันก็จะได้ใจความเลยนะครับข้อดีนะ โคตรลื่นพูดตรง โคตรลื่นนะครับเอาง่ายๆถ้าดูแบบทางกายภาพเนี่ยเมื่อก่อนตอนเป็น spool ปกติแล้วก็เป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะตัวลูกปืนแบบปกติน้าหนวดจะปรับหน่วงอยู่ประมาณนี้นะครับอันนี้คือ max นะครับก็คือหน่วงมากนะครับอันนี้คือ min ก็คือหน่วงน้อยนะครับมันจะมันมันจะฟรีหน่อย เมื่อก่อนเนี่ยตอนเป็น spool ปกติน้าหนวดปรับอยู่ขนาดนี้นะครับแล้วตอนน้าหนวดเอาไปตีแรกๆเลยนะครับสำหรับการอัปเกรดแล้วเนี่ยพอไปตีเนี่ยตีตรงจุดเนี่ยตีไม่ได้นะตีแล้วฟู่ทันทีนะครับ คือความลื่นของอ่าตัวแบริ่งที่เราได้อัปเกรดเข้าไปนะครับแล้วก็ตัว spool ตื้นด้วยมันเบาด้วยนะครับคือต้องเนี่ยขยับมาอีกหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่คลิกเลยนะครับเกือบกลางๆนะครับค่อนไปทางหนักด้วยนะครับคือบอกว่าข้อดีคือโอ้แม่งโคตรลื่นนะครับปลายแม่งไหลอ่ะปล่อยไม่ได้เลยนะครับถ้าตีเหมือนเดิมนี่ต้องเอานิ้วลาไว้ตลอดอ่ะนะครับแล้วอ่าถ้าเรา ถ้าเราอ่าสามารถชงน้ำหนักเหยื่อได้ดีนะครับกับ ตัว หน่วงแม่เหล็กเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้มันเข้ากันกับตัวที่เราอัปเกรดไปเนี่ยโอ้โหตีโคตรไหลนะครับลื่นไหลมากๆจริงๆนะครับส่วนเรื่องอื่นๆไม่มีอะไรนะครับก็ข้อดีก็ประมาณนั้นเพราะทำไปเพื่อให้มันลื่นเท่านั้นเองนะครับส่วน spool ตื้นเนี่ยนะครับ spool ซิ่งเนี่ยก็ได้แค่น้ำหนักเบานะครับแล้วก็การจุสายก็ได้เพียงพอกับการใช้งานเท่านั้นเองนะครับเพราะว่าระยะทำการของน้าหนวดที่น้าหนวดตีปลาช่อนประจำเนี่ยยังไงก็ไม่เกินสี่สิบเมตรตีไม่ถึงสี่สิบเมตรหรอกสำหรับน้าหนวดนะครับแล้วก็หมายต่างๆที่น้าหนวดไปเนี่ยก็ไม่เกินสี่สิบเมตรนะครับโอ้โหสี่สิบเมตรแม่งก็โคตรไกลแล้วนะเออถือว่าถือว่าค่อนข้างไกลมากแล้วปลาช่อนแม่งอยู่ไกลขนาดนั้นถ้าเป็นน้าหนวดนะน้าหนวดเดินเข้าไปใกล้ๆอีกหน่อยดีกว่านะ <laughs> เพื่อให้มันได้ความแม่นยำด้วยนะเออนะอ่านั่นก็เป็นข้อดีนะครับก็อ่าเดี๋ยวดูกันหน่อยนะครับใส่ไปแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับอ่านี่ ลักษณะที่ใส่เข้าไปนะครับ นี่นะ spool แล้วก็ไม่ใช่อะไรนะลูกปืนลูกปืนแต่งซิ่งเนี่ยเห็นไหมลูกปืนอ่าฝาส้มนี่แหละนะครับส่วนเม็ดหน่วงอะไรพวกนี้ก็เป็นของเดิมนะครับเป็นของเดิมนะครับนี่ก็เป็น spool ตื้นนะครับ spool ซื่นอ่ะทุย spool ตื้นนะแล้วก็เนี่ยใส่แบริ่งเข้าไปด้วยนะครับตัวนี้ ลื่นอ่ะลื่นมากอ่ะดูดิลื่นเลยนะครับนี่นะครับแล้วก็ตัวที่ที่ฝาปรับหน่วงฝาปรับคอน spool นะครับก็มีอีกหนึ่งตัวนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวแกะให้ดูนะเดี๋ยวน้าหนวดลืมไปลืมให้ดูสภาพตอนที่อ่า ก่อนที่จะกลับไปสู่สภาพเดิมนะครับนี่นะครับให้ดูนะความลื่นของมันนะครับคือแบบว่า เนี่ยนิ้วเขี่ยมันโคตรลื่นลื่นไหลดีจริงๆเลยนะครับอันนี้น้าหนวดปรับคอน spool ให้ให้แบบปกติแล้วนะครับ แป๊บนึงนะนี่ อ่าลื่นมากอะนะครับเนี่ยลื่นไหลเลยนะครับใครที่เคยใช้นะรับรองว่าต้องมีความคิดเห็นเหมือนน้าหนวดแน่นอนมันลื่นแล้วมันลื่นจริงๆนะครับไม่ไม่ได้จกตานะครับไม่ว่าแต่ว่า spool ของน้าหนวดเนี่ยที่ซื้อมาเนี่ยเป็นของ น่าจะมาจากร้านของอ่าราชาฟิชชิ่งนะครับราชาฟิชชิ่งทุยราชาฟิชชิ่งเม็ดละเก้าสิบห้าบาทหรือไงเนี่ยแหละนะครับตอนแรกจะดูลูกปืนซาดิสแต่ว่ามูลค่าสูงไปหน่อยเลยมาราชาฟิชชิ่งอ่าราชาฟิชชิ่งนั่นเองนะครับเนี่ยโคตรลื่นอ่ะลื่นจริงๆบอกตรงลื่นจริงๆนะครับก็อ่าส่วนข้อเสียอ่าไปชมคือมีข้อดีก็ต้องมีข้อเสียนะข้อเสียคือ ก็ไอความโคตรลื่นของมันเนี่ยแหละนะครับมันลื่นจริงๆอันนี้ข้อแรกนะข้อแรกนะความโคตรลื่นของมันคือมันลื่นจริงๆนะมันลื่นจริงๆไม่ได้ มันมีทั้งข้อดีข้อเสียจริตของน้าหนวดในการตีปลาช่อนคือมันลื่นเกินไปแล้วบางทีเนี่ย น้าหนวดก็ลืมลานิ้วบ้างหรืออะไรบ้างเนี่ยแล้วก็ปรับลงไปอยากให้ได้ระยะอีกสักหน่อยเนี่ยคือกลายเป็นว่ามัน มันทำให้ให้ฟู่ง่ายเกินไปหน่อยนะครับอ่ะอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะอย่าไปซีเรียสนะเพราะว่าอ่ามันเป็นความคิดเห็นของน้าหนวดหลังจากการได้ลองใช้งานแล้วเท่านั้นเองนะครับก็นั่นคือข้อเสียข้อแรกเลยก็คือข้อเสียก็คือความลื่นของมันนี่แหละมันลื่นเกินไปสำหรับเรานั่นเองนะครับอ่าส่วนข้อเสียอีกข้อนึงเสียงของมันนะครับบางคนอาจจะฟังว่าเสียงมันอาจจะคล้ายๆรอกพังบ้างอะไรบ้างเออจริงๆแล้วมันคล้ายๆรอกพังแหละนะมันตีไปมันแหม เงี้ย เนี่ย มันแหวอย่างเงี้ยนะครับก็ ก็เสียงอาจจะไม่ชอบน้าหนวดอาจจะชอบจริตแบบ อ่าไม่ต้อง ดี ซี นะครับน้าหนวดก็ใช้ปกติก็คือเสียงเงียบๆนิ่มๆไปเท่านั้นเองไหลลื่นๆไปแค่นั้นเองนะครับอันนั้นคือความชอบส่วนตัวนะย้ำนะไม่ต้องดราม่านะเออความชอบคนแต่ละคนมันไม่เหมือนกันอันนี้มันเป็นความชอบส่วนตัวของน้าหนวดแล้วก็พยายามถ่ายทอดสิ่งที่เรารู้สึกให้ เอฟ ซี ได้ทราบเท่านั้นเองนะครับอ่านะนั่นก็เป็นข้อดีข้อเสียนะครับก็ แต่งมาแล้วเนี่ยนะเดี๋ยวอ่าดูปรับไอ้ถอดให้ดูทีอ่านี่หนึ่งเม็ดนะนี่หนึ่งเม็ดนะครับที่ใส่เข้าไปด้านฝาปรับหน่วงแม่เหล็กนะครับก็จะเป็นไซส์เท่าไหร่วะสามคูณสิบคูณสี่นั่นแหละนะครับเออก็รูในสาม สามมิลลิเมตรนะครับแล้วก็ diameter นอกนะครับขอบนอกเนี่ยสิบมิลลิเมตรแล้วก็ความหนาสี่มิลลิเมตรนะครับอ่าอันนี้ฝาปรับหน่วงแม่เหล็กนะครับส่วนตัวนี้นะครับ รูในห้ามิลลิเมตรนะครับแล้วก็ diameter นอกนะครับสิบเอ็ดมิลลิอ่ามิลลิเมตรนะครับแล้วก็อ่าความหนาสี่มิลลิเมตรมันก็จะเป็นห้าคูณสิบเอ็ดคูณสี่อ่านะครับตัวนี้นะครับห้าคูณสิบเอ็ดคูณสี่ส่วนตัวสุดท้ายนะครับที่ฝาปรับคอน spool ตัวนี้อ่าเดี๋ยวแกะก่อนนะครับฝาปรับคอน spool ตัวนี้น่าจะตัวนี้เป็นสเปคเดียวกันกับอ่าทางด้านทางด้านฝาปรับหน่วงแม่เหล็กเลยนะครับนี่ ตัวนี้สเปคเดียวกันทางด้านฝาปรับหน่วงแม่เหล็กก็คืออ่าสามนะครับ diameter ในสามนะครับเอ้ยสามป่าวะสามหรือสี่วะเดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ขอชัวร์ๆก่อนลืมเออไม่ได้นั่งดูคลิปตัวเองด้วยนะครับก็วัดก่อนวัดก่อนเนี่ย ปุ๊บ เออสามจริงๆอ่าโอเค นะ อ่ารูในสามนะครับ diameter นอกนะครับ diameter นอกเนี่ยสิบนะครับแล้วก็ความหนาของแบริ่งนะครับคือสี่นั่นเองนะครับอ่านี่เลยนะก็สรุปนะครับคือใส่แล้วเนี่ยดียอมรับเลยแม่งดีโคตรดีเลยแหละนะครับใครที่อยากไปซื้อใส่นะครับก็ลองจากอ่าลองทดลองจากลูกปืนราคาที่ไม่แพงอย่างที่น้าหนวดลองทดลองให้ก็ได้นะครับจากร้านราชาฟิชชิ่งลองไปหากันดูนะครับหรือ ใครที่กำลังจะทำนะครับลองเอาข้อดีข้อเสียของน้าหนวดไปพิจารณาดูก่อนว่ามันตรงกับโจทย์ที่เราต้องการหรือเปล่านะครับเพราะไม่งั้นมันจะกลายเป็นการลงทุนโดยเปล่าประโยชน์แล้วเดี๋ยวมันก็จะต้องย้อนกลับมาเป็นรูปแบบเดิมนั่นเองนะครับอ่านะก็สรุปนะครับข้อดีข้อเสียสรุปไปให้แล้วนะครับอีกครั้งหนึ่งข้อดีโคตรลื่นนะครับมีข้อเดียวเลยโคตรลื่นเลยนะครับข้อเสียนะครับก็โคตรลื่นเหมือนกันนะครับอีกข้อหนึ่งของข้อเสียก็คือว่า เสียงนั่นเองเสียงที่น้าหนวดอาจจะไม่ค่อยชอบมันเท่าไหร่นะมาเพราะว่ามันคืออ่าลูกปืนเซรามิกที่มันไม่ต้องการหยดน้ำมันนะครับมันลื่นแล้วมันมีการเสียดสีของอ่าเม็ดเซรามิกกับตัว body ของมันนั่นเองนะครับใครอย่าทะลึ่งไปหยอดน้ำมันนะหยอดน้ำมันนี่ฝืดทันทีเลยนะครับมันจะหนืดทันทีเลยมันจะไม่ได้คุณสมบัติความลื่นของ อ่าลูกปืนเซรามิกเลยนะครับอ่าเพราะว่าเขาทำมาเป็นลูกปืนเซรามิกอยู่แล้วนะครับหรือใครจะพลิกแพลงนะครับเออยังอยากใช้มันอยู่นะครับลองหยอดน้ำมันดูก็ได้ให้มันฝืดหน่อยนะครับก็แล้วแต่ความชอบนะครับว่ากันไม่ได้น้าหนวดก็แค่มาถ่ายทอดประสบการณ์ให้ทราบเท่านั้นเองนะครับวัยรุ่นอ่ะแล้วก็สรุปของน้าหนวดนะครับเดี๋ยวน้าหนวดคงจะใช้ spool ตื้นตัวนี้แหละแต่ว่าแบริ่งเดี๋ยวคงใช้แบริ่งชุดเดิมของตัวมันดีกว่านะครับเพราะว่าดูแล้วเราได้ทดลองแล้วเนี่ยผลงานนะครับมีให้เห็นนะครับไม่ใช่ว่ามันไปแล้วไม่มีผลงานนะครับน้าหนวดตกให้เห็นแล้วนะครับมีผลงานหลายตัวอยู่ทั้งที่น้าหนวดกลับไปที่บ้านนะครับจังหวัดระยองนะครับก็มีผลงานให้ดูแล้วนะครับแล้วก็ผลงานที่ไปจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับไปบ้านเมียก็มีผลงานให้ดูนะครับหลากหลายตัวเหมือนกันนะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นแค่องค์ประกอบส่วนหนึ่งนะที่ทำให้เราเนี่ยสนุกมากขึ้นกับการตกปลานะไม่ใช่องค์ประกอบหลักนะครับเพราะว่าองค์ประกอบหลักมันก็คือตัวรอกของเรานั่นแหละนะครับที่จะหลายๆองค์ประกอบมามารวมกันเพื่อให้มันสมบูรณ์ที่สุดแล้วก็ตรงใจที่เราต้องการใช้งานมากที่สุดนะครับแต่สิ่งสำคัญมากกว่านั้นนะครับดูหมายให้เป็นนะครับอ่านหมายให้ขาดยังไงต่อให้เป็นแบริ่งปกติหรือลูกปืนกระจอกกระจอกยังไงก็มีปลานะวัยรุ่นนะเอาฝากวัยรุ่นด้วยกันนะครับวัยรุ่นคลิปนี้เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับหวังว่าทุกคนจะนำไปปรับใช้หรือว่าประกอบการตัดสินใจของตัวเองนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าหนวดและทีมงานด้วยนะครับคลิปนี้วาจาใดไม่สุภาพนะครับข้อมูลด้านไหนที่ผิดพลาดไปนะครับต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนบ๊ายบายปุ้นปุ้น